ขอให้บุญรักษา ให้สุขทั้งกายทั้งใจ ทุกโศกโรคภัยใดๆอย่าได้มีกับพวกเราเลย ด้วยอานิสงส์ที่เราได้ตั้งใจ บูชา ครูบาวิชา ธรรมกาย คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ของพวกเรา รวมทั้งอานิสงส์ที่พวกเรา ได้ร่วมกันตั้งใจทำในวันนี้ จงมาประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน กับบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งหลาย และบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของบูรพาจารย์ทั้งหลาย ที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนานมา จนกระทั่งมาถึง พวกเราในยุคปัจจุบันนี้ รวมกับบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณครูแม่ใหญ่ คุณยายอาจารย์ของพวกเรา และบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพวกเราทั้งหลาย ที่สร้างเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ตั้งแต่ชาติแรกที่เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา สร้างเคียงบ่าเคียงไหล่เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงชาตินี้ จนกระทั่งมาถึงวันนี้ และที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่ สร้างให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าอีกด้วย ให้บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ จงประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน ให้เป็นดวงบุญดวงใหญ่ สว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยง ชุ่มช่ำเยือกเย็นยิ่งกว่าดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้ดวงบุญดวงนี้ จงมาสถิตสถาพร อยู่ที่ศูนย์กลางกายของพวกเรา แต่ละท่าน และติดตามคุ้มครองป้องกัน ให้พวกเราทั้งหลาย ตลอดจนลูกหลานว่านเครือเนื้อหน่อบริวารชน ก็ให้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆก็อย่าได้มาแผ่วผ่านได้เลย ให้ดวงบุญดวงนี้ ติดตามคุ้มครองป้องกัน ธุรกิจการงานของเรา ก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ให้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา จะได้มีกำลัง ค้ำชุนพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่โลกดับทุกข์ดับโศกชาวโลกต่อไป อีกนานแสนนาน ให้ดวงบุญดวงนี้ติดตามกลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจ ให้ใส สะอาด บริสุทธิ์ สามารถทำใจหยุดใจนิ่งก็ได้ง่าย เข้าถึงพระธรรมกายก็ได้ง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้โดยง่าย ไปทุกภพทุกชาติ ตราบใดยังต้องเวียนว่ายสร้างบารมีปราบกิเลสปราบมารอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ไม่ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณครูไม่ใหญ่ คุณยายอาจารย์ จะลงมาสร้างบารมีปราบมารต่อไป ในยุคไหนๆภายภาคหน้า ให้พวกเราทั้งหลาย ได้มาเป็นลูกหลานใกล้ชิด เป็นลูกศิษย์สนิทสนม ให้ท่านขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด ให้บริสุทธิ์กายวาจาใจตามท่านได้โดยง่าย เข้าถึงพระธรรมกายก็ได้โดยง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ว่า ท่านจะค้นคว้าวิชาธรรมกาย ให้แก่กล้าก้าวไกลไปถึงไหน ให้พวกเราทั้งหลาย ก็จงแตกฉานวิชาธรรมกาย ติดตามตามติดท่านไปเหมือนอย่างกับเป็นเงาตามตัวของท่านด้วย และเมื่อถึงวันเกิด ก็ให้ดวงบุญดวงนี้ละพาเราไป ไปเกิดในครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวมหาปราชญ์มหาบัณฑิตมหาเศรษฐีใจบุญ เกิดแล้วก็ให้ดวงบุญดวงนี้อีกเหมือนกัน ตามไปกลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจ ให้สามารถระลึกชาติได้ตั้งแต่ยังเยาว์วัย เช่นเดียวกับพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ให้สามารถระลึก ถึงการสร้างบารมีของเราแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละครั้งแต่ละหน ได้ชัดเจน เหมือนอย่างกับเหตุการณ์สร้างบารมีนั้นๆเพิ่งปรากฏในวันนั้น จะได้เป็นกำลังใจของเราให้พัฒนาการสร้างบารมีให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย พร้อมกับการระลึกชาติได้ ก็ให้ดวงบุญดวงนี้และ ไปตามอมหาสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไรไม่รู้จักพร่อง เอามาใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือ ตลอดไปทุกภพทุกชาติ แม้จะเลี้ยงหมู่ญาติ หมู่ผู้มีศีล หมู่พระสงฆ์องค์เจ้า ทั้งแว่นแคว้นที่เราไปเกิด ทั้งประเทศ ทั้งโลก ตลอดทั้งธาตุทั้งธรรม ก็ให้เลี้ยงได้เป็นอัศจรรย์ไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม นับแต่วันนี้เป็นต้นไป เป็นอัศจรรย์จงทุกทุกท่าน เทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน